สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องโน Channel นะครับคลิปนี้นะครับผมจะพา Hello Kitty ไปเล่นนะครับอ่าเราไปดูความสามารถของน้องกันก่อนนะ ความสามารถของน้องนะครับเมื่อตกแลนด์มาร์คของตัวเองเนี่ยก็จะมีโอกาสนะครับ แปดสิบห้าเปอร์ดึงฝ่ายตรงข้ามหน้าหลังสี่ช่องมาตกนะ <laughs> ไม่มีอะไรมากมายเลยดูหน้าหลังสี่ช่อง แปดสิบห้าเปอร์เท่านั้นนะอ่าเส้นผมจะเล่นก็มีนะหมวกอาร์คชิล บัตรเชิญราชาที่ถูกเนรเทศ อุปกรณ์เขียนแบบเรืออวกาศแล้วก็รองเท้า drop Super Dimension เดี๋ยวมาดูกันนะว่าน้องจะทำได้ดีแค่ไหน มาเจอกับ ไก่อานะครับ ว้า <laughs> ไก่อา ยังเอาเลยนะครับยังเอาเลย อืมใส่อะไรมาบ้างเนี่ยใส่รองเท้านะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่รองเท้าโล่เหรอ ใส่หมัดนะครับหมวกหมัดอ่ารองเท้านินจาแล้วก็แกนแม่เหล็กที่กลับหัวนะว้าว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  อืม มาเป็นยานฉัน แค่ก่อสร้างเงินก็จะหมดแล้วมั้ง อัพ สร้างโคมป้องกันนะครับสร้างโคมป้องกันว้าวสร้างแลนด์มาร์คเลย โดกปี้ก็สร้างแลนด์มาร์คนะโดกปี้นินจาเขาเนี่ยเออ โอ้โหเป็นยานผมติดดีสร้างโคมป้องกันนะครับสร้างโคมป้องกัน อ๋อโอ้โดกปี้ก็ติดดีโคตรๆเออแล้วผมจะทำไงดีวะเนี่ย เออเออเออคูกีจะหมดแล้ว อ่า โดนไปทีนึงเออเฮ้ยสุดยอดไปเลยนะครับสุดยอดไปเลยอ่ารองเท้า drop Super Dimension ผมออกนะ อ่า ไปแถวไหนดีอะ ไปแถวไหนดีนะ เอออยู่แถวนี้แล้วกันนะ ดูดด้านหลังสี่ช่องนะเออต้องตกแลนด์มาร์คเท่านั้นนะถ้าสร้างแลนด์มาร์คนี่จะไม่ อ่า จะไม่ดูดนะครับเฮ้ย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  ไปไหนดีวะมาตรงนี้ก็ได้วะ ฟับอือหือ โดนก็ปีติดดีใช่ไหมเออ ยังไงเพื่อน จะรอดไหมเนาะ <laughs> จะรอดไหมเนาะ ถอยสิบสอง กลับเมืองนะเชิดโอ้เชิดแล้วดูดเลย ผมพลาดแล้วผมไม่น่ามาอยู่แถวนี้เลยอะ เหาะมาสร้างแลนด์มาร์กนะ อืมดูดเลยติดหมวกนะครับติดหมวก ยังไงเนี่ย เบิ้ลสิบไปทีนึงโอ้โหดีนะหมัดไม่ชก ไม่กลับเมืองนะ ถอยสิบไปทีนึง ยังไงเนี่ยกลับเมืองเอาใบแดงนะเพื่อนใบแดงนะเอาใบแดงไปแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะทำไงดีนะ ทำไง <laughs> ทำไงจะโจมตีก็ได้เนี่ยเบิ้ลสองได้ไหมเบิ้ลสองได้ไหมเบิ้ลสองได้นะครับเบิ้ลสองได้ เออ ใบแดงของฉัน เออ มา บัตรเชิญออกนะอืมรองเท้ารองเท้าไปอ้าวเชิญได้ด้วยนะมับไปทีนึงเออ อ๋อเขาไม่มีป้องกันกันมาครับย้ายนี่เนาะเออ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 เดี๋ยวเราจะไปไหนดีนะ อ่า ฟับอืมใบแดงของฉันใบแดงของฉัน เราจะหาทางดูดเขาอะ <laughs> เออ โอ้เขาไม่ได้อยู่ใกล้ๆเราเลยว่ะเออมานี่ ฟับรองเท้ารองเท้าห่อนะลูกเออรองเท้าห่อนะครับรองเท้าห่อ อ่า รองเท้าห่ออ่าฮะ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  ตรงนี้แล้วกัน จึกวิธีหนึ่งอ้าวห่อไปดูดเลยนะครับ ติดป้องกันนะเอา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  เออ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 ทำไงจะทอยสองได้เนี่ย ทอยหกก็ได้ปะเออไม่ทอยสิบสองทอยหกก็ได้วะเอ้ย ใบแดงของฉัน ยังไง ดูดไปทีหนึ่ง รองเท้าว่าไงวะเอาดูดเข้าด้วยนะ มับ แต่เสียดายเมืองไม่แพงเท่าไหร่นะตัดการเนี่ย อืมบัตรเชิญไม่ติดนะ เอาเอาเอาอย่างน้อยเขาก็ทอยสิบสองลำบากแล้ว เบิ้ลสี่โอทุกคนเบิ้ลสี่เฉย กลับเมืองนะครับกลับเมือง ดูดไปทีนึงอืม <laughs> โดนแล้วมั้ง กลับเมือง ดูดไปทีนึงโอ้โหหมวกหมด ยังไงเนี่ย ใบแดงนะใบแดงนะอย่าเหาะนะเพื่อนเอาเหาะเลยนะครับเหาะเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะทอยสิบสองได้ไหมเนี่ย ทำไมเราจะทอยสิบสองได้วะ โธ่ออกสี่ โธ่กดสิบสองออกสี่ ออกไปดีๆนะเพื่อนออกไปหกนะครับออกไปหกเตะเลยโอ้ยปิวปิว กลับเมืองนะครับกลับเมือง โดนไปทีนึงโอ้โหเชิดไหมเนี่ย อืม เมืองไม่แพงนะดีโดนเตะลงเกาะเชิดนะครับเชิดเอาแล้วเอาแล้ว ยังไงเนี่ย เจอสิบสองไว้ดีนึงเอ้ยเมืองนั้นแพงวะเนี่ย สิบห้า เอ็ม เอาได้อยู่ได้อยู่ หอไปไหนเพื่อนหอไปไหน อืมเอฟเฟกต์ปกป้องออกไหมโอ้เอฟเฟกต์ปกป้องออกนะดูดแล้วเข้าอีกเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ อ้าวป้องกันผมออกนะเดี๋ยวนะผมจะทำไงดีวะเนี่ย เออ ถอยสิบสองได้ไหม ได้นะว้าว <laughs> ไม่น่าเชื่อว่าจะแม่น อ่า แปดติดไหมแปดไม่ติดนะครับแปดไม่ติดเอ่อเบิ้ลสองได้ไหม จบวิกได้ไหมเนี่ย โอ้ อืมบัตรเชิญออกนะบัตรเชิญออกรองเท้าไปมุมหรือไปพื้นที่พิเศษนะเชิญไปก่อนติดนะครับติดโค้งป้องกันเออ เออไปแดนของฉัน ยังไงสร้างโค้งป้องกันดูไปทีหนึ่งหอไปเนี่ยรองเท้าห่อนะรองเท้าห่อรองเท้าห่อ เออ เอาไงดีนะเอาไงดีนะเอายังไงดีนะ เอาห่อเลยโจมตีไปสร้างโค้งป้องกันไปทิ้งอ่า สู้ด้วย เอออย่างน้อยเขาเบิ้ลสองลำบากแล้ว เบิ้ลสิบเลยโอ้โหเตะทีนึง เชิดนะ โขมกันสองชั้นหายเลย อืม เฮ้ย <laughs> ยังไงเนี่ย จบวิกเหรอลายนั้นลายนั้นเขาอันนี้เพื่อน ลายนั้นเรามีแลนเรามีแลนขวางอยู่ เอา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  อืม มีอะไรมีอะไร ยังไงยังไง โอ้เขาตกเมืองได้เงินคืนอย่างเยอะอะ <laughs> ผมจะทำยังไงดีอะถึงจะโจมตีเขาได้นอกจากเขาจะตกเมืองแล้วไม่มีเอฟเฟกต์ปกป้องอะผมถึงจะ โจมตีเขาได้อ้าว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 ตรงนี้ต้องเบิ้ลสองนะถ้าเบิ้ลสองได้นี่แจ๋วเลยเนี่ยออกออกโถย โธ่ถ้าเบิ้ลสองได้นะ จะไม่โจมตีเขาเนี่ยเป็นเรื่องเลยเนี่ย โดนละโดนละน้องโนโดนละ อืมบังคับนะครับบังคับ เชิด <laughs> เชิดด้วยเชิดด้วย ไงเนี่ย ยังไงยังไง เชิดสิบสองโอ้เมืองนั้นแพงด้วยนะ แปดสิบสาม เอ็ม ตัดการ์ดไปเลยจะเพิ่งตัดจะเพิ่งตัดเพื่อนโอ้โหตัดการ์ดเลยโอ้โหกูกูกู <laughs> กูสู้กูสู้ โอ้ยห่อไปสร้างแลนด์มาร์กด้วย เอ้า จะเล่นเกาะเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะทำไงดีวะเนี่ย เออ เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ ดูดลุก ดูดไปทีนึงบัตรเชิญออกนะบัตรเชิญแต่ตังค์ไม่พอเชิญเดี๋ยวเธอเดี๋ยวเธอ <laughs> เดี๋ยวเธอ เออ แดงแดงของฉันไม่แดงฉัน เออ ดูดก็ไปทีนึงเออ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 ถ้าเกิดดูดดูดทีนึงรู้เรื่องนะ ยังไง ดูดก็ไปทีนึงโอ้โหป้องกันออกไหมเนี่ย อ้าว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  ดอกนี้ตัดการลูกตัดการแปดสิบห้าด้วยตัดการทีนึงโอ้โหเมือง อ่าดีนะเขามีเงินเงินพอจ่ายนะ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ต่อไอ้เจ้าไอ้เอาเอาเกมพลิกแล้วทุกคน ขายเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเอ้ยตบไก่อาทุกคนโอ้โห เป็นไงอะ ยอดไปเลย Hello Kitty ของฉัน อ่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะไปละบ๊ายบาย